Nintendo Switch Oled นะครับ ตัวนี้เป็นงานกล่องนะครับ แต่ว่าก็น่าจะเป็นนะครับ ก็เป็นตีเป็นงานกล่องที่ไม่ตรงรุ่นละกันนะครับ อ่าโอเคเดี๋ยวอุปกรณ์รายละเอียดจะมีอะไรเดี๋ยวไปดูในคลิปนี้ครับผม อุปกรณ์เสริมนะครับ ตัวนี้เป็นอะแดปเตอร์นะ พอดีผมแกะออกมาเช็คนะครับ ก็เป็นของแท้นะ มีถุงมีอะไรเรียบร้อยนะครับอันนี้ ยังไม่ได้เก็บเข้าเครื่องนะครับ ยังไม่ได้เก็บเข้ากล่องนะครับโอเคเดี๋ยวมาดู ตัวสเปคกล่องเนี่ย ผมดูแล้วเป็นน่าจะเป็นเวอร์ชั่น จีนอะไรเงี้ยนะครับ ก็ ไม่ทราบรายละเอียด แต่ว่าตัวเครื่องเนี่ยเล่นได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็จะมีเป็น จอยคอนนะครับ จอยคอนเนี่ยจะเขาจะเปลี่ยนสวิตช์เปลี่ยนปุ่มอะไรมาเดี๋ยวรายละเอียดจะลงลึกอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับ อ่า เสร็จแล้วก็มีเป็น หน้าจอ OLED นะครับ ตัวนี้ก็ อ่าเป็นเครื่องเล่นแท้นะ ไม่ใช่เครื่องแปลงแต่อย่างใดนะครับ ส่วนอุปกรณ์นะครับ อย่างที่บอกไปเนี่ย ตัวจอยคอนนะครับเขาเปลี่ยนมาเป็น Hall effect ตัวนี้เป็นจอยจอยเดิมนะครับ เป็น ตัวที่มากับเครื่องนะครับ ก็ให้ไปด้วยนะ อันนี้ก็ใช้ได้ปกตินะครับ แล้วก็เป็นปุ่มสีดำ ของแท้ที่ติดมากับจอยคอนอันเดิมนะครับ โอเคประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีสาย เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ สายนี้ เอช ดี เอ็ม ไอ Nintendo นะครับ เป็นของแท้ด้วยนะครับ เป็นของที่ อ่า Official นะ ไม่ใช่ซื้อมาเสริมนะครับ อ่า แล้วก็เป็นตัว กิบจอยตัวนี้นะครับ นี่ สภาพก็จะประมาณนี้ เป็นของมือสองทั้งหมด นะครับ โอเค อ่า ใน ตัวเครื่องในกล่องก็มีเป็น strap มาให้อีกสองชิ้นนะครับ เอาไว้เล่นพวก เกมที่มันต้องใช้ motion ต้องมีการ action อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ มีครบนะครับ แล้วสุดท้ายก็เป็น ตัว dock นะครับ ที่เป็น สีขาวนะครับ จะให้ดูสภาพ ประมาณนี้นะ ตัว dock ก็อยู่ในสภาพที่ โอเคนะครับ ฝาปิดหลังอะไรอย่างนี้ มีมาให้ครบ ตัวนี้เป็น dock OLED แล้วก็จะสามารถ เสียบสายแลนได้ด้วยนะครับ ประมาณนี้ นะครับ โอเคนะครับ ตัวนี้ก็เป็น dock อุปกรณ์ ครบกล่องนะ ดูจาก อุปกรณ์โดยรวมแล้วนะครับ เดี๋ยว ให้ดู ตัวเครื่องอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่ก็ไปแบบเรื่อยๆแบบ uncut เลยนะครับ ให้ดูตัวนี้อีกรอบหนึ่งก็คือเป็น อุปกรณ์ที่เขาแกะออกมาเปลี่ยนนะครับ ก็ให้ไปด้วยนะ เป็น ของแท้ใช้งานได้ปกตินะ ถ้าเสียหรือว่าเอาไปแกะไปเปลี่ยนแล้วมันใช้ไม่ได้เนี่ยยังไงทักมาบอกผมได้เลยนะครับ เดี๋ยวรับผิดชอบในส่วนนี้ด้วย นะครับ โอเค มาดู Joy-Con นะครับ ก็นี่อันนี้ให้ดูปุ่มเนี่ยเขาเปลี่ยนใหม่นะ แสดงว่าตัว Joy-Con ตัวนี้เนี่ยถูกการแกะไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มีสติกเกอร์จากเจ้าของเดิมนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็น Hall effect นะเนี่ย เขาเปลี่ยนมาใหม่ ใช้งานได้ดีแบบ ลื่นเลยนะครับ โอเคดู ฝั่งขวานะครับ โอเคก็จะประมาณนี้นะครับ เป็น ปุ่มแบบสีสันนะครับ แล้วก็กดได้ปกติ ปุ่มบวกปุ่มอะไรใช้งานได้ปกตินะครับ แล้วก็มีสติ๊กเกอร์เขาติดมานะครับ ก็ไปแกะออกได้นะ ถ้าไม่ชอบนะครับ ให้ดูสภาพประมาณนี้นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวเรามาดูจอตัวจอของเครื่อง โอ แอล อี ดี นะครับ ตัวนี้เนี่ยติดฟิล์มเรียบร้อยเป็นฟิล์ม กระจกนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องเปล่านะครับ อันนี้ด้านหลังสภาพก็จะประมาณนี้มีรอย ข่วนยาว แนวยาวตรงนี้นะ แนวตั้ง นะครับ ก็เป็น จุดสังเกตจุดหนึ่งแล้วกันนะครับ ที่เป็นตำหนินะครับ ถ้าไม่ส่องไฟเนี่ยก็จะมองยากๆนิดนึงนี่ผมทำให้เห็นว่ามันมีตำหนินะครับ แล้วก็ขาตั้งอะไรเงี้ยก็ กางได้ปกตินะครับ ช่อง เอส ดี card บริเวณด้านหลังก็คือ สภาพประมาณนี้นะ ให้ดูแล้วก็ตัดสินใจประกอบการซื้อนะครับ เนี่ย โอเคนะครับ ช่องอ่านเมมเอ้ยช่องอ่านแผ่นนะครับ ก็ อยู่ในสภาพที่ดีฝาปิดอะไรพวกนี้ก็ ยังอยู่ครบนะครับ แล้วก็มีสติกเกอร์ที่เขาติดมานะครับ อ่าแต่เป็นอันนี้น่าจะเป็นร้านเดิมที่เขาซื้อมานะครับ มีติดไว้ บนล่างนะครับ เครื่องนี้ก็จะเป็นเครื่องมือสองที่ลูกค้าซื้อมาอีกทีนึง แล้วก็มาปล่อยที่ผมต่ออีกรอบหนึ่งนะครับ อ่าโอเคเดี๋ยว ใส่จอยคอนเข้าไปนะครับ อ่าเราเดี๋ยวเปิดเครื่องนะครับ อ่ารอสัก ครู่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ test อ่าให้ดูทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวการใช้งาน จอยคอนนะครับอ่าตัว calibrate อะไรพวกนี้นะครับ ก็เดี๋ยวทดสอบให้ดูทั้งหมดนะครับก่อนอื่นเดี๋ยวทดสอบการเชื่อมต่อ Wi-Fi แล้วกันนะครับ อ่า การปรับหน้าจอแสงอะไรพวกนี้นะครับ อ่าตัวนี้ทดสอบมาแล้วประมาณ หลายอาทิตย์นะครับ ก็อยู่ด้วยกันแล้วก็ทดสอบเล่นอ่ามาริโอตัวนี้ แล้วก็เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต เชื่อม Nintendo Online อะไรพวกนี้ก็คือ ไม่ติดปัญหาใดๆนะครับ สามารถเชื่อมต่อได้ปกติเนี่ย Wi-Fi ก็ขึ้น ปกตินะครับ แบตก็ อยู่ได้ทน นะครับ ตัว โอ แอล อี ดี เนี่ยแบตจะทนกว่าตัว Switch สองด้วยซ้ำนะ เพราะว่าจอเนี่ยมันไม่ไม่กินไฟนะครับ ก็ใครที่เพิ่งเริ่มต้นเล่น Switch เนี่ยก็ แนะนำ โอ แอล อี ดี แล้วกันนะครับ ก็คือ มันราคาถูกนะครับช่วงนี้ตัวนี้ก็จะขายอยู่ที่ราคา ห้าพัน ต้นๆเท่านั้นเองนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาทดสอบที่ ตัว controller นะครับที่มีการจุดสังเกตว่ามีการเปลี่ยนเป็น Hall effect แล้วก็พวก Joy-Con เนี่ยถูกแกะออกมาเปลี่ยนปุ่มอะไรเงี้ยมันใช้งานได้ปกติไหมนะครับโอเคเดี๋ยวผมไปทดสอบ ด้านขวาก่อนนะครับอันนี้ก็คือใช้ได้ปกตินะ ไม่มีการเดินเองอะไรนะครับ อันเนี้ย โอเคเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวให้ดู ฝั่งซ้ายนะครับ ฝั่งซ้ายก็นิ่งๆนะครับ ปล่อย ไม่มีการขยับหรืออะไรอย่างนี้นะก็ ใช้งานได้ปกตินะครับ โอเคประมาณนี้ ทีนี้ทดสอบถอด จอยคอน ออกนะครับแล้วก็ เดี๋ยวลองควบคุมหน่อย อ่านี่ก็ใช้งานได้ปกตินะครับ การเชื่อมต่ออะไรอย่างนี้ก็ปกติครับ อ่า controller อ่ามันจะอยู่ไกลนิดนึงนะครับ โอเคเนี่ยแบต อะไรก็ขึ้นเชื่อมต่อปกติทั้งหมดนะครับ แบตก็เต็มทั้งสองฝั่งนะครับ ประมาณนี้นะครับก็การเชื่อมต่อ ไร้ การเชื่อมต่อแบบแยกก็คือว่าทำได้ปกตินะครับแล้วก็เสียบกลับคืนก็ใช้งานได้ ปกตินะครับโอเคเดี๋ยวทีนี้ เรามาทดสอบเล่นเกมนะครับตัวนี้เป็น Mario World Wonder World อะไรเงี้ยนะครับ อันนี้ไม่ได้แถมนะเอามาทดสอบไปเฉย โอเคนะครับตัวนี้ยังไม่ได้ลองเล่นเกมนี้เลยนะเครื่องนี้ ก็เดี๋ยวมาเทสสดๆเลยว่า มันอ่านเกมได้ปกติไหมนะครับ ใส่เกมการ์ดเข้าไปครับ ตัวนี้เล่นแท้นะ แจ้งอีกรอบหนึ่งนะครับก็ วันนี้เครื่องเล่นแปลงเยอะนะครับก็ต้องระบุรายละเอียดนิดนึงว่ามัน คือเครื่องเล่นแท้นะครับ โอเคสตาร์ทซอฟต์แวร์นะครับมันจะมีดาวน์โหลดด้วยเมื่อกี้แต่ผม ข้ามไปว่าจะได้ใช้เวลาไม่นานในการทดสอบเครื่องนะครับ อ่าโอเคนะครับก็ เข้าเกมได้ปกตินะไม่ติดปัญหาอะไร อ่า random ไปแล้วกันนะครับ ได้มาริโอมา อ่าเนี่ยครับก็ ใช้งานได้ปกติเลย
So exciting!
So many visitors today. Have a great time.
อ่านะครับ ก็เป็น Mario Bros Wonder นะครับ ก็ เล่นได้ใช้งานได้ปกตินะครับ อ่าทดสอบเบื้องต้นประมาณนี้แล้วกันนะครับ โอเคประมาณนี้นะครับ ก็สรุปสั้นๆก็เป็น OLED นั่นแหละ แล้วก็อุปกรณ์ครบกล่อง แต่ว่ากล่องเนี่ย ไม่ตรงรุ่นนะครับ กล่องไม่ตรงรุ่นแล้วก็มีจอยคอนที่ อ่า mod มานะ เป็นเปลี่ยนปุ่มเป็นสีๆแล้วก็เปลี่ยน อ่าจอยสติ๊กตัวนี้ให้เป็นแบบ Hall effect นะครับ อ่า Hall effect ข้อดีก็คือมันไม่ดิบมันไม่อ่า เสียง่ายนะครับ นี่เขาเปลี่ยนมาให้แล้วนะครับ ตัวเดิมก็ยังมีของเดิมยังมี นะครับโอเคคลิปนี้ก็ ไว้เพียงเท่านี้แล้วกัน ตัวนี้ก็อยู่ที่ประมาณ อ่าห้าพันสี่ร้อยนะครับ ไม่ไม่เกินนี้ขายตามราคา ตลาดทั่วๆไป หรือก็อาจจะถูกกว่าที่อื่นนิดนึง นะครับ สนใจแล้วก็ สอบถามเพิ่มเติมตรงไหนก็ทักมาที่แฟนเพจได้นะครับ มีจุดสงสัยมีตำหนิ ตรงนั้นตรงนี้ยังไงอยากดูเพิ่มเติมเดี๋ยวส่งรูปให้ดูได้นะครับ ก็ไม่ติดขัดอะไร โอเคคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วกันครับ สวัสดีครับ